แรงกันไม่หยุดจริงๆนะครับล่าสุดขุดคุยกันอย่างหนัก เขาบอกว่าชาวโซเชียลเนี่ยนะครับออกมาเผยแพร่เล่าวีรกรรมของสาวสองคนหนึ่งครับสมัยเรียนเนี่ยเคยโกหกครับว่าเรียนโรงเรียนหญิงล้วน นะครับแล้วก็เดินชนคนอื่นแล้วไม่ขอโทษแถมความเชิดเนี่ยมาเต็มด้วยต่างหากนี่ไม่รู้ว่าสาวสองคนไหนนะครับแอ๊บเรียนหญิงล้วนเขาบอกนะครับแล้วก็เชิดตั้งแต่เด็กๆแล้ว นี่ครับเมื่อ วันที่ผ่านมานะครับอีห่านจิกไม่ทำให้ผิดหวังครับก็บอกเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวีรกรรมของสาวสองคนหนึ่งครับก็บอกพูดชื่อไปเนี่ยอ๋อกันหมดแหละนะครับเพราะว่าสาวสองคนนี้เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่ครับจนบรรดา ผัวชาวบ้านเนี่ยพูดตรงๆเนี่ยโดนตกกันไม่ไหวเป็นแฟนคลับเรื่องมันมีอยู่ครับว่าญาติห่างๆของ แหล่งข่าวเขาเล่าให้ฟังครับว่าสาวสองคนนี้เนี่ย เคยเรียนพาณิชย์ชื่อดังอยู่แต่พออยู่ข้างนอกพาณิชย์ก็แอ๊บว่าเนี่ยเรียนโรงเรียนหญิงล้วน แถมความเชิดของสาวสองคนนี้เนี่ยความหยิ่งเนี่ยเต็มร้อยเลย เดินชนคนอื่นแบบไม่ขอโทษอ่ะ แถมยังหันหน้ามามองแรงอีกครับนี่เออเอาสิแรงตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาบอกกันนี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยข้อมูลครับไม่รู้ว่าสาวสองคนไหนนะครับเพราะว่า เยอะอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าเขาบอกเนี่ย มีการไปบอกว่า เรียนหญิงล้วน แต่ตัวเองเนี่ยเรียนพาณิชย์นะครับพออยู่ข้างนอกก็บอกว่าเนี่ยเรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะครับมีหนำซ้ำเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วแรงนะครับเชิดเต็มร้อยเดินชนคนไม่ขอโทษอ่ะนี่ก็ไม่รู้ว่าใครนะครับต้องไปขุดคุยกันเอาเองอันนี้เป็นการซุบซิบก็สิบนินทากันมาอีกทีหนึ่งว่าสาวสองคนนี้เนี่ยเธอไม่ใช่ธรรมดาแล้วเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ย ก็รู้เพราะว่าแฟนคลับเธอเยอะเธอเป็นเน็ตไอดอลสาวสองแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับก็เนี่ยครับวีรกรรมพีคหลายเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้นสี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ